พระอาจารย์ชาญชัยปัญญาวโรนะคะ ซูมไอดอลในวันอังคารที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงวัยเรียนค่ะ เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทนะคะ ทำให้ท่านเนี่ยเรียนไม่จบค่ะ มีนิสัยที่อันธพาลแล้วก็ใจร้อนมากนะคะ ทำมาหลายอาชีพค่ะ สุดท้ายก็คือมีอาชีพเก็บเงินกู้นอกระบบนะคะ เรียกว่าอบายมุขเนี่ยทุกอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว และคติส่วนตัวตอนนั้นก็คือบุญคุณต้องทดแทน แล้วแค้นก็ต้องชำระด้วยค่ะ จึงทำให้ไม่มีความสุขเลยในชีวิตนะคะ จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดวิกฤตน้ำท่วม ต้องกลับมาบ้านที่จังหวัดราชบุรี เมื่อกลับมาบ้านก็มีเหตุทะเลาะกับคนในครอบครัว จึงหลีกไปเดินห้างสรรพสินค้าค่ะ จนกระทั่งเจอทีมงานชวนบวช ยื่นใบโบรชัวร์ให้นะคะ แล้วก็ไปนั่งอ่าน แล้วก็เกิดความคิดที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิต จนไปสมัครบวช และที่บ้านก็ดีค่ะ ดีใจมากเลย ที่ลูกเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองสักที พอได้มาบวชจริงๆก็เกือบไม่รอด มีเรื่องกระทบกระทั่งบ้าง แต่ในใจก็สอนตัวเองว่า ต้องอดทน ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและพิสูจน์ให้ได้ และในที่สุดนะคะ ก็เกิดการซึมซับในคำสอนของครูบาอาจารย์ ไม่เอาเรื่องราวกับใคร ใจมีแต่ความเมตตา รักในการปฏิบัติธรรม โชคดีค่ะ ที่เราได้เข้ามาในร่มบวรของพระพุทธศาสนานะคะ อาศัยพระธรรมคำสั่งสอนนะคะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ขัดเกลาฝึกฝนอบรมตนเอง จนเป็นผู้ที่มีจิตใจที่สูงส่ง มีเส้นทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและดีงาม ดังนั้นนะคะ ในช่วงนี้เราไปฟังข้อคิดที่ได้จากพระอาจารย์ชาญชัยปัญญาวโรพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็หลักๆเลยเนี่ย ที่เห็นได้ชัดเลยและที่มีปัญหาที่สุดก็เรื่องความใจร้อนเนี่ยเพราะว่าหลวงพี่เนี่ยสายแบบว่าเป็นสายบวกนะสายชน เอ อาร์ ก็จะงัดอย่างเดียว พอมันอยู่ไปเนี่ยมันกลายเป็นเรา มันซึมซับซึมซับจากครูบาอาจารย์จากพระอาจารย์ที่แบบมีความสุขุมลุ่มลึก เย็นนุ่มนวลเนี่ย เนี่ยหลวงพี่ยังเห็นตัวเองแล้วว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนเดิมแล้วนะเราเนี่ยเป็นคนใหม่แบบว่าทุกวันนี้ความอาฆาตแค้นอะไรที่เราเคยแบบ มีเรื่องต้องเอาคืนกลายเป็นทุกวันนี้นะเออ มีเรื่องก็ให้อภัยเมตตาแล้วก็บุญคุณต้องทดแทน แต่แค้นไม่ชำระแค้นก็คือให้อภัย ให้ตัวหลวงพี่เนี่ยได้มีนิสัยที่ดีนะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆได้พัฒนาตัวเอง จากคนที่ไม่เคยทำประโยชน์ให้ตัวเอง ไม่เคยทำประโยชน์ให้ใครเลย มีแต่สร้างความเดือดร้อน แต่ตั้งแต่หลวงพี่เข้ามาในร่มเงาบวรพุทธศาสนา ทำให้หลวงพี่เนี่ยเริ่มที่จะมีรักตัวเองมากขึ้น ฝึกฝนตัวเองไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปเผลอคิดชั่วทำชั่ว จนเรา รักตัวเองมากๆเข้าเนี่ยเราก็ทำเพื่อตัวเองนะ ฝึกฝนลมตนเอง จนอยากทำเพื่อผู้อื่นก็ได้เนี่ยก็เลยมีความตั้งใจว่าเราก็อยากจะตอบแทนพระศาสนา โดยการที่เราเนี่ยได้เผยแผ่นะรักษา แล้วก็ปกป้องเหมือนคำที่หลวงพ่อเคยพูดอยู่บ่อยๆนะที่ท่านบอกว่าเออเรามาพึ่งพระศาสนาแล้วเนี่ยเราให้พระศาสนาพึ่งเราได้บ้าง